สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานนะครับวันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้ผมทำให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับได้มาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการการอธิบายอัลกุรอานผ่านทางเสียงอิสลามแห่งนี้หรือว่าเสียงสันตินะครับพี่น้องท่านใดที่ติดตามรับชมในแพลตฟอร์มใดก็ตามอยากให้พี่น้องทุกคนนะครับร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสนับสนุนให้เสียงอิสลามได้ดำเนินกิจการในเรื่องราวของศาสนาต่อไปนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับกับสิ่งที่เป็นการอธิบายในซูเราะห์อัลกอริอะห์นะครับที่เราได้รู้ได้ทราบถึงที่มาที่ไปแล้วก็ได้ทราบถึงการตั้งชื่อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้พูดคุยกันมาจนกระทั่งถึงโองการที่4นะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกันนะครับต่อเนื่องขอมาอัพนะครับเราพูดคุยกันมาถึงโองการที่6นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนแล้วก็ได้ศึกษากันไปนะครับนะดังนั้นวันนี้เราจะได้มาเพิ่มเติมกันนะครับหลังจากโองการที่6แล้วเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มต้นโองการที่7นะครับหลังจากที่รู้แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้สำหรับใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่การงานของเขาความประพฤติการปฏิบัติของเขาเต็มไปด้วยหรือตาชั่งของเขาเต็มไปด้วยกับคุณงามความดีเนี่ยพี่น้องครับวันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกันต่อในโองการที่7ใครนะครับที่มีอัลกุรอานแปลไทยอยู่ในมือใครที่มีอัลกุรอานต้นฉบับอยู่ในมือนะครับเก็บเอาไว้เตรียมเอาไว้เพื่อการเรียนรู้การศึกษาในส่วนของวิชาหรือ ในการตัฟซีรุลกุรอานกันนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นโองการที่7กันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอย่างไรเราไปดูกันนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฟะฮุวะฟีอีชะติรรอฎิยะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะครับในโองการที่7ของซูเราะห์อัลกอริอะห์ในคำแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวฟะฮุวะฟะฮุวะฟานะครับอัลฟาอัลวากิอะห์ตรงนี้นะครับเป็นฟาที่ นะครับถูกนำมาวางเอาไว้ต้นประโยคแบบนี้เขาเรียกว่าฟาวากิอะห์นะครับแล้วก็เป็นการอะไรล่ะตอบเหมือนกับที่เราได้ เรียนกันไปในอายะห์ที่แล้วนะครับมันจะมีมีมอานุนมันอยู่อันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นอิสมุนชัรนะครับดังนั้นนะครับสิ่งเนี้ยฟาตัวเนี้ยเป็นว่าเป็นการเหมือนกับจะเป็นการมาตอบนะประโยคที่แล้วนะครับว่า เงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนที่มีน้ำหนักหรือตราชั่งของความดีงามเยอะเนี่ยนะในประโยคนี้ในโองการเนี่ยก็จะมาตอบว่าเขาจะได้รับผลอะไรนะครับดังนั้นตรงนี้เขาเรียกว่าฟะวากิอะห์นะครับฟีจาวาบิชัรตีซึ่งจะมาตอบนะเงื่อนไขที่เป็นประโยคก่อนหน้านี้ที่เราได้อ่านกล่าวกันไปนะครับแล้วก็ฟาฮุวะฮุวะตรงนี้พี่น้องคำว่าฮุวะตรงนี้เป็นดอมีรเป็นสรรพนามนะครับก็เรียกว่าเป็นสรรพนามที่อยู่โดดๆเนี่ยเขาเรียกสรรพนามมุนฟาซิลุนนะครับถูกนำมาวางเอาไว้โดดๆเลยฟาฮุวะดังนั้นเขาคนนั้นนะครับเมื่อเขารู้เขาเห็นเขาทราบแล้วว่าสิ่งที่เขานะครับตาชั่งของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยกับคุณงามความดีหนักไปด้วยกับคุณงามความดีเนี่ยนะฟาฮุวะดังนั้นเขาคนนั้นจึงนะครับทำไมไปดูกันนะครับฟีนะครับคำว่าฟีก็คือฮารฟุจารินนะครับเข้าใจง่ายๆเลยอีชะตินเป็นอิสมุนมัจรูรก็คือเป็นคำนามที่ถูกอ่านเป็นสระกัสรอไตนี่อันเนื่องมาจากมีสระมีฮารฟุจารินอยู่ข้างหน้ามันนะครับนะรอดิยะตินตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับประโยคก็คือเป็นซิฟะห์มัจรูเราะห์หมายถึงเป็นคำที่มาขยายความคำว่าอีชะตินอีชะตินนะครับเป็นคำนามเป็นอิสมุนมัจรูรุนใช่ไหมครับส่วนคำว่ารอดิยะตินก็เป็นลักษณะของอีชะตินซึ่งมาขยายความซึ่งกันและกันเขาเรียกว่านะครับซิฟะห์มัจรูเราะห์นะครับแล้วคราวนี้พี่น้องครับความหมายสรุปของประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้แบบนี้นะครับฟะฮุวะฟีอีชะติรรอฎิยะห์ เขาก็จะอยู่นะครับในการมีชีวิตที่รอดียะห์หมายถึงว่ามีความสุขมีความพอใจนะครับรอดียะห์มีความผาสุกนะครับนี่คือความหมายของคำว่ารอดียะห์ส่วนคำอธิบายที่นักวิชาการเขานะได้พยายามบอกนะครับให้กับพวกเราได้รู้ว่าฟาฮุวะฟีอีชะติรอดียะห์นี่ก็คือคนที่รู้ว่าตาชั่งของเขานะเต็มไปด้วยกับสิ่งต่างๆที่เป็นคุณงามความดีและนะความชั่วของเขาเนี่ยนะครับเบาหรือว่ามีเพียงน้อยนิดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวต่อนะครับในซูเราะห์นะครับในซูเราะห์เนี่ยในอายะห์เนี่ยฟะฮุวะฟีฮายาตินฏอยยิบะตินฟินญันนะติยัรฎออันฮาเขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าเขาจะได้มีโอกาสได้อยู่นะครับมีชีวิตอยู่แบบสุขสบายแบบผาสุกนะครับฮายาตินฏอยยิบะห์บอกว่าเขาจะอยู่ใน นะครับในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความโปรดปรานความพึงพอพระทัยจากพระผู้เป็นเจ้าและตัวเขาเองก็อยู่แบบมีความผาสุกนิจนิรันดรถาวรและสถาพรนะครับดังนั้นนักวิชาการหยิบยกนะครับในซูเราะห์อัลอารอฟนะครับโองการที่8มาทำการอธิบายนะครับในซูเราะห์อัลกอริอะฮ์โองการที่7ในโองการที่8ของซูเราะห์อัลอารอฟพี่น้องนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายังไงพี่น้องดูสิ่งที่นักวิชาการได้อธิบายนะครับเอาไว้เอาอัลกุรอานมาอธิบายอัลกุรอานด้วยกันนะครับในซูเราะห์ที่8ของซูเราะห์อัลอารอฟนะครับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับนะ วัลวัซนุเยามะอิดินิลฮักกะนะครับตรงนี้นะเป็นการชั่งที่เป็นความจริงนะครับเป็นตราชั่งที่เป็นสัจธรรมและเป็นความจริงแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆในวันนั้นอย่างแน่นอนฟามันซะกุลัตมาวาซีนุฮูฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนแล้วก็ ใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่ตาชูตาชั่งของเขานั้นหนักนะครับเต็มไปด้วยกับสิ่งต่างๆเหล่านี้และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงฟะอูลาอิกะพวกเขาเหล่านั้นชนเหล่านั้นและฮุมุลมุฟลิฮูน นะครับก็คือเขาเป็นกลุ่มคนที่จะได้รับความสำเร็จในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับนี่คือในซูเราะห์อัลอารอฟนะครับนักวิชาการก็หยิบยกมาอธิบายโองการที่7ของซูเราะห์อัลกอริอะห์นะครับแล้วก็มีอีกนะครับใน ซูเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์อื่นๆยกตัวอย่างเช่นในซูเราะห์อัลกะฮฟีนะครับในซูเราะห์อัลกะฮฟีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับในโองการที่107นะครับโองการที่107อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอธิบายนะครับให้ได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่เป็นความยิ่งใหญ่ความโปรดปรานที่พระองค์จะทรงให้นะครับบรรดาบุคคลที่มีตราชั่งนะครับมีตราชั่งยังไงอ่ะตราชั่งที่หนักไปด้วยกับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนักวิชาการมุฟัสซิรีนนะครับหยิบยกอายะห์ที่107ของซูเราะห์อัลกาฟีมาอธิบายนะครับในโองการที่7ของซูเราะห์อัลกอริอะห์อธิบายว่ายังไงพี่น้องไปดูนะครับอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติกานัตละฮุมญันนาตุลฟิรดาซินุซุลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอย่างไรแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายและบรรดาผู้ที่อามิลุศศอลิฮาตปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณธรรมความดีนะพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นบุคคลที่จะได้อยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดาสนะครับสิ่งที่เขาได้รับก็คือสวรรค์ชั้นฟิรดาสนั่นเองนะนุซุลันในที่นั่นนะจะเป็นที่พำนักพักพิงของพวกเขาคนที่มีตราชั่งที่หนักนะครับหนักตราชั่งในเรื่องราวสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนี่คือนะครับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีให้กับบรรดาผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนักวิชาการที่หยิบยกอายะห์อัลกุรอานมาอธิบายซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับก็แน่นอนพี่น้องครับในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตะบารีอยู่ที่24หน้าที่ 595 ในตัฟซีรของอิบนุกะซีรก็เช่นเดียวกันนะครับยุสที่8หน้าที่468ในตัฟซีรของอิหม่ามอัสซะดีนะครับหน้าที่933นะครับในตัฟซีรของอิบนุอุซัยมีนยุตอัมมานะครับหน้าที่298แล้วก็นักวิชาการมุฟัสซิรินก็หยิบยกอายะห์ทั้งสองอายะห์เนี่ยมาอธิบายโองการที่7ของซูเราะห์อัลกอริอะห์นะครับแล้วก็หยิบยกหะดีษบทหนึ่งซึ่งเป็นการรายงานจากอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮะนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวเอาไว้นะครับอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับในครั้งหนึ่งซึ่งท่านอบูฮุไรเราะห์ก็หยิบยกหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับ มาทำการอธิบายอายะห์อัลกุรอานโองการที่เรากำลังพูดคุยอยู่เนี่ยนะครับนะเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกถึงคนที่ประพฤติดีทำคุณงามความดีแล้วก็เป็นบุคคลที่ตราชั่งหนักอึ้งด้วยกับความดีงามต่างๆนะครับเขาบอกว่ายังไงนะครับมันยะดะคุลุนญันนะตะ ยันอามุลา ลายะบะซุลา นะครับ ลาตับลีซิยาบุฮูวะลา วะลาวะลานัฟนี ชาบาบุฮูนะครับในหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าผู้ใดก็ตามใครที่ได้เข้าไปในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาจะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยที่อะไรครับละยะบะอาซูโดยที่เขาจะไม่มีความยากลำบากความโศกเศร้าโศกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับวะลาตับลีซิยาบูฮูแล้วก็เสื้อผ้าของเขานั้นก็จะไม่มีการขาดวิ่นนะครับแล้วก็ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกต่อนะครับนะวะลานะครับ ยัฟนีชาบาบูฮูความสดใสความเยาว์วัยของเขานั้นก็จะไม่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรครับเหี่ยวย่นหรือการจางหายไปเลยแม้แต่น้อยอันนี้คือสภาพของคนที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งนักวิชาการได้หยิบยกหะดีษบทนี้อยู่ในการบันทึกของอิหม่ามมุสลิมเลขที่หะดีษ 2836 มาอธิบายนะครับอายะห์อัลกุรอานในโองการที่7ของซูเราะห์อัลกอริอะห์ดังนั้นทั้งหมดนะครับที่เป็นอายะห์อัลกุรอานและเป็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการบ่งบอกถึงผลตอบแทนของคนที่ตราชั่งของเขานั้นมีความหนักอึ้งและเต็มไปด้วยกับสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเราเนี่ยนะครับ นะ ได้มีโอกาสทำคุณงามความดีในโลกนี้และชีวิตที่เหลืออยู่ของเราทุกๆคนเนี่ยนะครับเรารู้ว่าเราจะต้องจากดุนยานี้ไปเนี่ยทำไมเราจึงไม่พยายามที่จะสั่งสมเสบียงแห่งคุณงามความดีเอาไว้พี่น้องเคยคิดเอาไหมครับเคยคิดไหมว่าเราจะต้องจากดุนยานี้ไปแล้วเวลาที่เราจากดุนยานี้ไปเนี่ยอะไรเราที่จะไปอยู่กับเราใน กุโบร์ในอัลัมบารซักเนี่ยพี่น้องต้องคิดนะครับแล้วก็ต้องใคร่ครวญนะพี่น้องจะกอบโกยเงินทองนะครับหรือจะเอาทรัพย์สินเงินทองไปกองไว้ข้างๆตัวในหลุมศพของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลยสิ่งต่างๆที่จะไปกับเราได้นั่นก็คือสิ่งที่เป็นคุณงามความดีสิ่งต่างๆที่จะถูกชั่งณตราชั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือคุณงามความดีดังนั้นใครนะครับที่ยังคิดไม่ออกถึงเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับนะฟังศาสนาเยอะๆนะครับพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องราวของศาสนาเยอะๆนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้ความจริงแล้วนะครับมีหะดีษอีกบางบทที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับสภาพของคนที่ได้รับข่าวดีหรือได้เห็นสิ่งที่เป็นคุณงามความดีของเขาเต็มตาชั่งและตาชั่งของเขาก็หนักอึ้งไปด้วยกับสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้อีกบางบทเนี่ยนะครับอยู่นาดีมูนาดินในวันนั้นเนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟังเลยว่า คนในวันกิยามะฮ์ที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เขารู้ว่าตาชั่งของเขาเต็มไปด้วยกับสิ่งต่างๆที่เป็นคุณงามความดีเขาจะถูกเรียกร้องเชิญชวนมานะครับแล้วก็อาจจะมีการกล่าวกับเขานะครับบอกว่ายังไงอินนะละกุมอันตะซิฮูฟะลาตัสกอมูอะบะดันพวกท่านทั้งหลายจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์และก็จะไม่มีความเจ็บป่วยตลอดกาลชั่วกับชั่วกันนะครับอินนะละกุมอัน ตะฮยาฟะลาตะมูตูอะบะดันพวกท่านทั้งหลายจะดำรงชีวิตอยู่บนสวรรค์เนี่ยอยู่ในสวรรค์นี้เนี่ยจะมีชีวิตชั่วกับชั่วกันอย่างไม่มีวันตายเลยตลอดกาลนะครับวะอินนะละกุมอัน ตะชิบบูฟะลาตะฮรอมูอะบะดันนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกต่อไปอีกนะครับถึงคุณลักษณะของคนนะที่เขาได้เข้าสวรรค์นะครับได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยตะชิบบูแบบวัยรุ่นนะครับแบบเป็นคนชะบาบชะบาบอย่างนั้นเลยนะครับฟะลาตะฮรอมูอะบะดันและพวกท่านจะไม่มีวันเหี่ยวย่นแก่ชราชั่วกับชั่วกันเลยนะครับวะอินนะละกุมอันตันอามูฟะลา นะครับฟะลาตะบะอาซูอะบะดันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายังไงพวกท่านทั้งหลายจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความโปรดปรานนะครับมีแต่ความสงบสุขแบบจะไม่มีความ เป็นทุกข์กังวลแต่อย่างใดชั่วกับชั่วกันไม่มีวันสูญสลายนี่คือสภาพของคนที่จะได้เข้าไปในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทนี้อยู่ในการบันทึกของอิหม่ามมุสลิมหะดีษที่ 137 นะครับนักวิชาการก็หยิบยกมาอธิบายประโยคที่บอกว่าฟาฮุวะฟีอีชะติรรอฎิยะห์ นะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยเขาจะมีชีวิตที่ดีในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความโปรดปรานได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับโองการทั้งหมดด้วยกับตัวบทหลักฐานที่มาจากอัลหะดีษทั้งหมดเป็นการยืนยันเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้เดียวรู้ว่า วันนี้ถ้าเราไม่พยายามสั่งสมสิ่งต่างๆที่เป็นคุณธรรมความดีหรือสิ่งต่างๆที่เป็นการงานที่เราเรียกว่าอามัลซอและห์เนี่ยพี่น้องครับ เราก็จะไม่ได้คาดหวังหรืออาจจะไม่ได้รับสิ่งต่างๆที่เป็นสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะดังนั้นพี่น้องครับนี่คือการบอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราได้รู้ให้พวกเราได้เตรียมตัวให้พวกเราได้มีความปลื้มปรีติยินดีกับสิ่งที่เราจะได้รับถ้าหากว่าวันนี้เราเป็นบุคคลที่วางแผนชีวิตในการที่จะคิดทำคุณงามความดีใดๆก็แล้วแต่นะให้เราทำเผื่อไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์แล้วก็เท่ากับว่าพวกเรานั้นเป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ที่มองไกลนะครับเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ความโปรดปรานแก่พวกเราดังนั้นพี่น้องนะครับคุณงามความดีในหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยมีมากมายนะครับมีมากมายหลายวิธีด้วยกันปัญหาก็คือพี่น้องเคยเรียนรู้เคยศึกษาไหมแล้วก็เคยทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วหรือไม่ในการที่จะสั่งสมเสบียงแห่งคุณงามความดีของท่านพี่น้องเพื่อที่พี่น้องจะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบชั่วกับชั่วกัน แบบไม่มีวันตายแบบไม่มีวันเจ็บวันป่วยแบบไม่มีวันแก่ชราภาพพี่น้องจะอยู่ที่นั่นในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบเสื้อผ้าของท่านพี่น้องจะสวยสดงดงามนะครับเต็มไปด้วยกับแพรไหมเต็มไปด้วยกับเครื่องประดับประดานะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาเอาไว้พี่น้องจะอยู่ในนั่นนะครับในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบบุคคลที่เต็มอิ่มเอมไปด้วยกับความสุขสำราญปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดเลยพี่น้องครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนทวินหาและต้องการอยากจะได้สวรรค์ใครก็อยากได้แต่ประเด็นปัญหาคือเราไม่ยอมเอาตัวของเราไปเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละครับมันเป็นเรื่องแปลกแต่ก็จริง นะดังนั้นจึงอยากจะบอกกับท่านพี่น้องแล้วก็เตือนตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่เตือนแค่พี่น้องอย่างเดียวเตือนตัวเองด้วยนะครับผมเองก็อยากจะได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมอัลลอฮฺต้องเอาสวรรค์มาล่ออันนี้คือโปรโมชั่นอันนี้เขาเรียกว่ากุศโลบาย นะครับที่พระองค์ต้องการอยากจะให้มนุษย์ทุกคนทำคุณงามความดีจึงได้บอกนะว่าคนที่ทำความดีเมื่อตาชั่งความดีของเขาหนักเนี่ยเขาจะได้รับอะไรบ้างนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกให้กับพี่น้องทุกๆท่านได้คิดพินิจพิจารณานะครับ ว่าสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่เป็นหมันพี่น้องจำเอาไว้เลยนะครับอินนะวะดุลลอฮิฮักกุนแท้ที่จริงแล้วสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เป็นหมันนะพระองค์จะ ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่พระองค์ได้ทรงให้ไว้กับบ่าวของพระองค์ทุกคนดังนั้นนะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านทำคุณงามความดีกันครับไม่ว่าเป็นในรูปแบบไหนก็ตามขอให้เป็นความดีที่สอดคล้องกับแนวทางแห่งกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนพื้นฐานความเข้าใจของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมตลอดจนบรรดานักวิชาการซะละฟุสซอและห์พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับสวรรค์อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับวันนี้เราคงต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าคนที่มีตราชั่งหนักในคุณงามความดีนะเอ๊ะแล้วก็คนที่มีตราชั่งเบาล่ะยังไงต่อไปเรียนรู้กันนะครับครั้งหน้าวันนี้คงต้องจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน